สำหรับสัปดาห์นี้เราจะพาไปยังศูนย์บริการมาตรฐานนะครับ นั่นก็คือ เอ็ม เอ็ม เอส Master Motor Services ประเทศไทย ซึ่งในศูนย์บริการนี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปพบกับคุณสุดเขตกันนะครับ สวัสดีครับคุณสุดเขตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะฮะจะเห็นว่ารถในบนเส้นทางจราจรเนี่ยบางทีมีปัญหาระหว่างเดินทางรถดับรถอะไรเงี้ยอย่างนี้พอจะแนะนำอะไรได้ไหมฮะ
เรามีทีมม้าเร็วคอยบริการลูกค้าตรงนี้อยู่ด้วยนะครับกรณีเช่นน้ำท่วม
ครับ อ่า
รถดับบนท้องถนนเลย
ครับ
ซึ่งถ้าลูกค้าหรือคนทั่วไปที่จำเบอร์โทรศัพท์เราได้ก็จะโทรมาใช้บริการที่เรา
อยากจะถามนิดนึงว่าตอนนี้เห็นบอกว่ามีการขยายสาขาเพิ่มเติมเข้าไป
ก็ตอนนี้เรามีทั้งหมดสิบเอ็ดสาขานะในกรุงเทพเจ็ดสาขา
ครับ ครับ
ต่างจังหวัดสี่สาขาอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วตอนนี้นโยบายปีนี้จริงเราจะมีเปิดทั้งหมดอีกประมาณห้าสาขานะครับ
ครับ
ซึ่ง ไตรมาสสามเนี่ยเราก็จะเปิดอีกสองสาขาแล้วตอนที่ก่อสร้างอยู่นะก็เป็นสาขาเลียบทางด่วน
อืม
กับสาขาลำลูกกาคาดว่าน่าจะเปิดได้ประมาณปลายปลายสิงหาหรือต้นต้นกันยายนครับ
อืม
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการ ก่อสร้างอยู่ครับ
ครับแล้วในส่วนของค่าบริการบางทีพอเป็นในเรื่องของศูนย์บริการที่ได้รับมาตรฐานแบบนี้เนี่ยเวลาเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็เป็นห่วงว่าค่าบริการจะสูงเหมือนกับตามห้างไหมมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษหรือเปล่าอะไรช่วงนี้สำหรับ
ครับจริงๆในส่วนของค่าบริการเราเนี่ยเรามีมาตรฐานราคาบริการคล้ายๆศูนย์บริการแต่ราคาจะถูกกว่า
ครับ ครับย่อมเยาอ่ะ
นะ ย่อมยาวกว่า
อืม
ต้องมี สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะในส่วนของราคานะส่วนมาตรฐานเราบอกได้เลยมาตรฐานคือศูนย์บริการครับเพราะเรามีเครื่องมือตรวจเช็ควิเคราะห์รถยนต์เครื่องมือการซ่อมทุกอย่างเราจะเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยหมด
ครับ ครับ อืมและที่สำคัญคือตอนนี้มีโปรโมชั่นไหมพิเศษด้วยป่ะ
หมดครับตรงนี้ โปรโมชั่นจริงเรามีพิเศษตอบแทนลูกค้าอยู่ตลอดครับนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นยางสามแถมหนึ่ง
อ่า ครับ
ยังมีแถมผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับไม่มีดอกเบี้ยนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องตอนนี้เองเราก็มีน้ำมันเครื่อง Bosch เข้ามาเป็นสินค้าใหม่เลย
อ่าปกตินี่ Bosch นี่ไม่ได้ทำน้ำมันเครื่องใช่ไหม
ไม่ทำครับเพิ่งมาเริ่มทำแล้วก็มาตรฐานเขาค่อนข้างจะดีด้วยตอนนี้เราก็เริ่มเปิดตัวน้ำมันเครื่องเราแล้วแต่เริ่มตัวจากเบนซินก่อนนะฮะ
ครับแล้วก็ในส่วนของตอนนี้เห็นบอกว่าในเรื่องของกิจกรรมใน เอ็ม เอ็ม เอส ก็ลุยตลาดกันพอสมควรเลย ช่วงเร็วๆนี้มีอะไรไหม
คือโดยภาพเศรษฐกิจตอนนี้เราก็ทราบอยู่เราจะนั่งอยู่ที่บ้านรอลูกค้า
ครับ
walk in เข้ามาไม่ได้แล้ว
ครับ
ตอนนี้เราก็มีแผนงานคือมีแผนงานตั้งแต่ปีแล้วแล้วออกไปลุยตลาดข้างนอก
ครับ ครับ
ซึ่งก็ทำกิจกรรมพวกออกบูธออกรถโชว์ไปออกตาม community mall ตามห้างสินค้าต่างๆเพื่อประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักเรามากขึ้นแล้วก็
ครับ
รู้ว่าเราคือใครเรามีบริการอะไรบ้างตอนนี้เราก็มีออกแทบทุกเดือนครับ
ครับเสียดายครับเวลามีอยู่นิดเดียวฮะเลยอยากฝากให้คุณสุเขตช่วยทิ้งท้ายนิดหนึ่ง
อยู่ตลอด ครับก็ฝ่ายหนึ่งคือ
ครับ
ของเราเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ถามว่าราคากูเรื่องราคาแพง
ครับ
เราจริงนี่ราคาเราเนี่ย คุ้มค่าและไม่แพงนะครับ ดูจากที่ผมยกตัวอย่างพวกแคมเปญที่โปรโมชั่นที่เราจัดไปเนี่ย
ครับ ครับ
ผมบอกแล้วคุ้มค่าผู้บริโภคมากนะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงซ่อม
อืม
เราเนี่ยไม่ใช่เป็นศูนย์บริการพวก maintenance อย่างเดียวเราสามารถซ่อมบำรุงรักษาอย่างอื่นได้ด้วย
ครับ
ยกเครื่องยกเกียร์ทุกอย่างเราทำได้หมดโดยมีเครื่องมือที่ทันสมัย
ครับ
แล้วก็มีช่างที่ชำนาญการนะ
ครับ
เรามีแผนก Technical Hotline คอยไว้ support สาขาต่างๆ
ครับก่อนหน้านี้เห็นได้คุยกันว่าบอกว่าช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยวันที่สิบเก้าเห็นบอกว่าจะมีงานอะไรสักงานหนึ่งครับ
ครับคือเป็นบริษัทในเครือทาง เอ็ม ซี ยู ก็คือ Used Car ของเราจะไปออกจัดงานไอ้ Used Car Auto Show
ครับ
สองพันหก ที่
ที่ไหน
เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า นี้นะซึ่งทาง
อืม
Used Car เราก็เอาเราไปช่วยใน
ครับ
ดูแลในส่วนเรื่องการที่ หลังการขายหลังจาก
บริการหลังการขาย
บริการขายใช่ครับหลังจากขายรถไปแล้วแล้วเราก็ไปดูแลต่ออันนี้ถือเป็นงานงานเป็นครั้งแรกที่จัดที่เซ็นทรัลเวสเกตแต่เป็นงานใหญ่แล้วก็มีสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายครับ
ครับ อืม
ไง
ซึ่ง เอ็ม เอ็มเอสเราก็ไปร่วม
ฝากไปดูด้วย ใช่ครับ
กับงานครั้งนี้ด้วย
ครับผม
นะครับกับบริษัทในเครืออย่างนั้นต้องขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ